และนี่ครับ brand ambassador ของเรานะครับ คุณกุ๊บกิ๊บและน้องเป่าเปาครับผม วู้ เฮ้เฮ้เฮ้ ให้ถ่ายรูปกันไปก่อนนะครับ พี่บี้ได้รูปยังได้รูปยังโอเคเอาเรียบร้อย ทุกท่านได้รูปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอ๊
ขอบคุณที่มานะคะ อุ้ยเป่าเปา
ทักทายก่อนทักทายแฟนๆกันจ้ะ
สวัสดีค่ะเป่าเปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป่าเปาค่ะ
ขอบคุณที่อะไรคะ
ขอบคุณที่มาอีเวนต์นี้นะคะ
เอ้ยโอ้ train มาดี train มาดี
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
น่ารักไหมคะไปน่ารักไหม
ไหน bye bye หน่อยคะ bye bye ให้หน่อยค่ะ bye bye หน่อยค่ะ bye bye พี่ๆหน่อย
นี่เมื่อกี้น้องสาวก็ดีใจ
โตละ
bye bye ให้พี่ใหญ่เลยอ่ะเห็น่คุณแม่กับพี่สาวขึ้นนะครับ
ใช
ไปไหนไปด้วยกันตลอด
จริงๆกิฟลูกสาวสองคนเนี่ยเราจะค่อนข้างไปไหนทำอะไรเราก็จะไปด้วยกัน แล้วก็อย่างบางทีไปทำงานไปอะไรก็กระเตงกันไปตลอดบ้านเราเป็นบ้านกิจกรรม
จริงหรือว่าถ้าพี่บี้อยู่ด้วยเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยมาด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยก็มานี่มาทั้งครอบครัวเลยแล้วก็มาด้วยกันอะไรเงี้ยบ้านเราจะเป็นบ้านกิจกรรม
น่ารักมาก ดีมาก
บ้านใหญ่ไปนู่นไปนี่ทำนั่นทำนี่กันตลอด
ครับ ไปที่ไหนก็สนุกกับแก๊งคุณอ่ะ
ใช่เพราะเราชอบ
เนอะมันมีเพื่อน
ทำกิจกรรมใช่ไหมคะคุณ
ค่ะ
กำลังมองนู่นมองนี่นางตื่นเต้น
<laughs> ทีนี้ต้องถามน้องเปาๆและลุงถามหน่อยเปาๆถ้าคุณแม่เนี่ยให้หนูอยู่บ้านทั้งวันไม่ให้ออกไปไหนเนี่ยหนูไหวไหม
ไม่
เหรอไม่ได้เลยเหรอ
มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะเวลาอยู่บ้าน
มันรู้สึกยังไง
ทั้งวันมันเป็นยังไงคะลูก
เบื่อ
<laughs> ครับดูจริงมากๆเลยนะ
<laughs> มันจะเบื่ออะแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกเราไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ บ้านเราชอบทำอะไรกันบ้าง
ไปไหนกัน
มีอะไรบ้างคะ
ไป เล่น
เล่นอะไรบ้างคะ
หลายอย่าง
หลายอย่างอย่างเช่น
ที่ชอบที่สุด
กีฬาอะไรบ้าง บ้านเราที่บ้านเราไปทำกัน
ตีแบด
ตีแบด
หลายมีอะไรอีกคะ
และเล่นบาส
เล่นบาสแล้วมีทำอะไรอีก หนูมีปีนอะไรอีกล่าสุด
ปีนผา
ปีนผ้า
เดี๋ยวนะ8 ขวบ
นางปีนผ้านางเต้น
ปีนผ้าผ้ากับผานี่คนละอย่างกันป่ะมันปีนผ้า อ๋อผ้าเลยอ๋อเข้าใจเข้าใจดึงขึ้นไป
ปีนผ้าแบบว่าแบบ เหงื่อเยอะๆหน่อย แล้วก็ไปไหนกันอีกเราแม่ลูกเราชอบไปไหนกันอีกคะ
เคยเห็นเคยเห็น
ไปไหนคะ
ไปทาเล็บเล่น
ไปทาเล็บเล่น ไปเดินเล่นช้อปปิ้งทาเล็บ
จริงๆกิจกรรมพอสู้กับแพนเตอร์ได้เหมือนกันนะ
ได้ไหมได้ไหม
กิจกรรมเยอะอยู่นะ
เปาเขาจะเป็นแบบทั้งแบบผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็แบบ
ครับ ลุยก็ได้
ใช่ลูกกิฟสองคนจะแบบมีทั้งหวานทั้งแบบลุยๆใช่ใช่ค่ะใช่
พอพี่บี้เขาสายลุยไงใช่ไหมก็ได้ทั้งหวานทั้งลุยด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเราอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับผู้โชคดี10ท่านแรกนะครับที่10ท่านนะที่เดี๋ยวเราจะให้น้องเป่าเปาเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วช่วงท้ายจะได้มาถ่ายรูปแล้วก็รับ gift set จากสมาร์ทไปด้วยนะครับเป่าเปาขาเป่าเป้ด้วยเดี๋ยวลุง
เปาเปา สวัสดีค่ะลุงโบก่อน
สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารัก
สมาร์ทดีไหมคะสมาร์ทดีไหม
ดีค่ะ
นี่
เจวันนั้นได้ดูเจซักผ้าไหมคะ ได้ดูใช่ไหมคะโอเคพี่เปาต้องยังไงคะลุงโบจะให้ลุงพี่เปาทำอะไรอ่ะปะเป้
เดี๋ยวเราจะให้นะครับพี่
ลงไปนั่งกับเพื่อนกับป๋าก่อนพี่เปาต้องทำภารกิจไหม
ช่วยกันได้นะช่วยกันได้
อ่ะช่วยได้อ่ะมาละ
ช่วยหยิบมา10ใบหยิบมา10ใบ
จุ่มก่อนจุ่ม
เร็วหยิบ5 ใบไม่รู้
มาเดี๋ยวผมมาเองตรงนี้ครับอุ้ยโทษครับมาเลยแบบไม่มาเอา 10ใบ 10ใบ
อันนี้เป็นตัวแถมนะคะของแถมค่ะเวลาซื้อของเราจะมีของแถมเสมอนะคะบ้านนี้เรามีของแถม
ให้ลุงโบเลยครับหนึ่งเอามาต่อเลยค่ะ
เป้ระวังหงายหลังนะลูกรัก
น้องเปาๆ ได้เลยเจ๊หยิบก่อนได้
อย่าบัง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 กล้องลูกหันมาข้างๆ
ให้คุณลุงได้เลย ขอบคุณครับ 3แล้วครับ
พี่ตากล้องปวดหัวแล้วลูกอ่ะหันข้างๆพี่เป้มาหยิบ
4 ครับ มาเป้เร็วอันที่5แล้วค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ5ชิ้น6แล้วครับ
เปาอ่ะเฝ้ารอเวลานี้มากนะคะเวลาจุ่ม
เขา
นางอยากจุ่ม
ผมเห็นเขาฝากอยู่ในไอจีคุณเขาจะขอมาจุ่มนี่คือการจุ่ม
ถูกต้อง เขาอยากจะขอมาจุ่มของเขาเขาเฝ้ารอเฝ้าฝัน
เหลืออีก 2 ชิ้นครับ <laughs> ผมชอบคำว่าจุ่มมาก สุดท้ายค่ะเปาๆ
สุดท้ายค่ะเปา โอเคอ่ะเป๊ะไปนั่งลงกับป๊าป๊าได้ขอบคุณนะคะลูกรัก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเป่าเปาขอบคุณเป่าเป้ด้วย
เชิญนั่งกับป๊าป๊าเลย ขอบคุณนะคะเป้
เดี๋ยวจะประกาศชื่อนะครับเรียนเชิญเป็นผู้บริหารจากทางโลตัสนะครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณวาจาวีระวิทยาเศรษฐ์ Store Manager ครับ ขอเชิญครับ ขอบคุณด้วยนะครับแหมมาที่นี่เมื่อกี้ผมก็ฝากทองไว้กับที่โลตัสไปแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต่อรอก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวน้องกุ๊บกิ๊บและเป่าเปาจะมีของที่ระลึกมอบให้กับผู้บริหารของทางโลตัสด้วยครับ